ท่านครับ ตามที่ผมได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนนะครับ ให้เข้ารับฟังการชี้แจงนะครับ แนวนโยบายเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ หรือ covid-19 เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จัดโดยกลุ่มนิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะครับ ผมก็ขอสรุปสรุป สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าจากประเด็นทั้งหมดที่ที่ฟังมานะครับ ทางสพฐ.อยากให้เราทำอะไรบ้างเกี่ยวกับภาวะที่ไม่ปกตินี้นะครับ ในด้านของการวัดและประเมินผลนะครับ ซึ่งจริงๆพวกเราก็ได้วัดผลไปแล้วนะครับ บางท่านก็สอบกลางภาคสอบเก็บคะแนนไปเยอะแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราทำตามนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนการวัดผลสเต็ปแรกก็ฝากคณะครูอาจารย์ที่สอนวิชาพื้นฐานทุกท่านนะครับ ได้วิเคราะห์ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของท่านนะครับ จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มต้องรู้นะครับ ต้องรู้มีกี่ข้อ ควรรู้มีกี่ข้อนะครับ คราวนี้ต้องรู้กับควรรู้นะครับ ตามนโยบายภายใต้สภาวะการโควิดเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าต้องรู้ต้องสอนนะครับ หมายความว่ายังจำเป็นเหมือนตอนที่ท่านสอนออนไซต์ปกติสำหรับตัวชี้วัดที่เป็นหัวข้อต้องรู้นะครับ ส่วนควรรู้นะครับ ส่วนควรรู้นะครับ เขาให้ลดความเข้มข้นลงนะครับ โดยนำตัวชี้วัดที่อยู่ข้อควรรู้เนี่ยให้ท่านจัดเป็นบูรณาการนะครับ อาจจะไปใส่ในใบงาน ใส่ในการบ้าน ใส่ในชิ้นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องสอนเองนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกท่านต้องไปดูก่อนว่าวิชาของท่านเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนวิชาเพิ่มเติมนะครับ วิชาเพิ่มเติมจะไม่มีตัวชี้วัดควรรู้ต้องรู้นะครับ คุณครูก็ไปวิเคราะห์ความสำคัญของเนื้อหา อันไหนออกข้อสอบเรียนต่อเยอะ เด็กควรรู้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็วิเคราะห์เพิ่มเติมแล้วก็สามารถปรับเป็นต้องรู้ควรรู้ของวิชาท่านได้เองเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าควรรู้ต้องรู้แต่ละกลุ่มสาระเขาลดอะไรไปบ้างเป็นตัวอย่างนะครับ รายละเอียดฝากคุณครูไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ตัวชี้วัดควรรู้ต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดใต้คลิปนี้นะครับ อย่างเช่นภาษาไทยนะครับมหนึ่งปกติตัวชี้วัดจะมี สามสิบห้า ตัวชี้วัด เขาลดลงไป สี่ เหลือแค่ สามสิบเอ็ด ที่เป็นตัวชี้วัดต้องรู้นะครับ อย่างมสองนะครับ สามสิบสอง ก็เหลือ ยี่สิบหก มสาม สามสิบหกเหลือสามสิบ มปลายนะครับมสี่ ห้า หกจะเป็นช่วงชั้นนะครับข้อแตกต่างจากมต้นนะครับมต้นเขาจะระบุเลยว่าตัวชี้วัดนี้ต้องสอนมไหนนะครับแต่ว่ามสี่ ห้า หกเนี่ยแล้วแต่โรงเรียนจะดำเนินการนะครับก็จากสามสิบหกนะครับ ก็ลดเหลือสามสิบเอ็ดนะครับส่วนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับไม่ลดเลยครับ <laughs> เป็นกลุ่มสาระเดียวนะครับที่ ตัวชี้วัดทั้งหมดมีเท่าไหร่จัดเป็นตัวชี้วัดต้องรู้ทุกตัวชี้วัดนะครับสำหรับวิชาพื้นฐานนะครับก็ ครูคณิตยังสอนตามปกติครับไม่มีการลด ตัวชี้วัดใดๆทั้งสิ้นนะครับไปดูกลุ่มสาระถัดไปนะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเป็นกลุ่มสาระที่มีตัวชี้วัดเยอะที่สุด ในประเทศไทยแล้วนะครับ เเขาจะลดลงมาเยอะมากนะครับสำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทั้ง วิทยาศาสตร์และก็คอมพิวเตอร์จะมารวมกันนะครับห้าสิบสองมหนึ่งเหลือสามสิบห้า หย่อนลงไปสิบเจ็ดเลยนะครับมสองก็สี่สิบแปดเหลือสิบห้ามสาม ห้าสิบเก้าเหลือสิบแปดนะครับมปลายหนึ่งร้อยสองนะครับหนึ่งร้อยสอง เหลือ แปดสิบห้านะครับก็ลดไปสิบแปด สิบแปด สิบห้า สิบเจ็ดตามลำดับนะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับกลุ่มสาระอื่นไม่ต้องงงนะครับทำไมวิทยาศาสตร์เยอะขนาดนี้มันมีฟิสิกส์เคมีชีวะคอมพิวเตอร์รวมกันอยู่ในกลุ่มสาระนี้นะครับมันหลายวิชามากนะครับ ต่อไปไปดูกลุ่มสาระถัดไปนะครับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับก็จะลดเช่นเดียวกันนะครับมหนึ่ง สี่สิบห้าเหลือสิบเก้า สี่สิบห้าเหลือยี่สิบแปด ห้าสิบเหลือยี่สิบแปด หกสิบเอ็ดเหลือสามสิบเอ็ดหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากคุณครูช่วยไปวิเคราะห์นะครับเราจะได้ไม่ไปกดดันนักเรียนมากเกินไปนะครับ สุขศึกษาและพละศึกษาครับก็ลดเช่นเดียวกันนะครับมหนึ่ง ยี่สิบสามเหลือสิบเจ็ดมสอง ยี่สิบห้าเหลือสิบห้ามสาม ยี่สิบสี่เหลือสิบสองมสี่ถึงหก ยี่สิบเก้าเหลือสิบสองอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นว่าก็ ลดนะครับ ภาวะแบบนี้เขาก็จะลดไปเรื่อยๆดูกลุ่มสาระต่อไปครับศิลปะศึกษานะครับศิลปะเฉยๆเนาะนะครับจากยี่สิบห้าเหลือสิบห้า ยี่สิบเจ็ดเหลือสิบเจ็ด สามสิบสองเหลือสิบเก้า สามสิบเก้าเหลือสิบสองนะครับ สาระถัดไปการงานอาชีพโอ้ sorry นะครับ ขอโทษครับมือเพลินนะครับการงานอาชีพนะครับจากหกเหลือสอง หกเหลือสาม หกเหลือสี่ สิบเอ็ดเหลือสี่นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวิชากลุ่มกลุ่มทักษะเนี่ยนะครับเขาจะลดตัวชี้วัดที่ต้องรู้ลงเยอะมากนะครับเพื่อให้นักเรียนผ่อนคลายไม่อยากให้จัดตารางเรียนวิชาเหล่านี้เข้าไปในตารางปกตินะครับ ถัดไปกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะครับต่างประเทศก็จะเป็น ยี่สิบ สิบเก้า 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 สิบเจ็ด ก็จะลดไม่เยอะนะครับหนึ่ง สอง สอง สี่นะครับลดตามลำดับสำหรับระดับมัธยมศึกษา ตอนปลายนะครับจะลดแค่สี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มสาระต่างประเทศนะครับ ท่านก็ไปดูรายละเอียดนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือตัวชี้วัดของวิชาพื้นฐานไม่ใช่เพิ่มเติม เพราะเพิ่มเติมเราเรียกว่าผลการเรียนรู้ คุณครูต้องไปวิเคราะห์เอาเองจากดูข้อสอบที่นักเรียนต้องใช้เรียนต่ออะไรต่างๆนะครับ หรือว่าจุดเน้นที่ท่านควรสอนก็เนื้อหาไหนที่นักเรียนพอศึกษาเองได้ท่านก็ไปปรับเป็นควรรู้ด้วยตนเองได้เลยนะครับ คราวนี้มาสู่ประเด็นที่ที่ที่ทาง กลุ่มนิเทศ แล้วก็ทางสปท.ฝากย้ำส่งมานะครับ ประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับ เนี่ยเขาเน้นข้อนี้มากพูดบ่อยมาก mindset เนี่ยนะครับ เขาย้ำตลอดว่าตอนนี้มันไม่ใช่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้นคุณครูจะสอนเหมือนปกติไม่ได้ เริ่มจากประเด็นแรกการนับเวลาเรียน การเข้าเรียนนะครับ เขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นออนไลน์เท่านั้น นะครับ คุณครูอาจจะไปแปะคลิปแบบอะไรไว้ก็เช็คเวลาเรียนให้เด็กได้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่อยากให้เป็นวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ อยากให้เป็นการผสมผสานนะครับ ก็จะทำให้เด็กตัดปัญหาเรื่องมศไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องวิเคราะห์ผู้เรียนเพิ่มเติมอีก นักเรียนมีความพร้อมแค่ไหน มีความ คือแต่ละห้องมันเด็กเด็กมันไม่เหมือนกัน บางคนสะดวกออนไลน์ บางคนสะดวก on demand บางคนสะดวก on hand ก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็หาวิธีการเช็คชื่อจากการให้ภาระงานนักเรียนนั้นๆนะครับ กิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆ ก็ปรับยืดหยุ่นตามสภาวะการ การวัดผลการตัดสินผลการเรียนศูนย์รมสนะครับ เพราะนั้น step ที่หนึ่งคือให้คุณครูปรับ mindset ปรับทัศนคติก่อนว่าการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด เราจะต้องปรับใหม่นะครับ รูปแบบการสอนนะครับที่โรงเรียนเราจัด นะครับ ของเราจะเน้นที่ออนไลน์ สามตัวล่างเลยครับ นะครับ เราจะเน้น สาม ตัวล่างนี่ครับ ออนไลน์ก็คือสอนสดครับ นะครับ สอนสดทางท่านสนก็แนะนำว่า ให้ดูเด็กด้วยไม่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 อยากให้สอนสดอย่างเดียวนะครับ มีแปะคลิปนะครับ พอแปะคลิปปุ๊บจะกลายเป็น on demand นะครับ เด็กที่ไม่สะดวกนะครับ เด็กที่ไม่สะดวก เรื่องเน็ตก็ต้องมี on hand ให้เด็กด้วยนะครับ อันนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับ ประกาศของโรงเรียนตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ที่โรงเรียนทำประกาศก็ จะแจ้งคุณครูว่าให้สอนออนไลน์นะครับ กรณีนักเรียนไม่มีความพร้อมก็ปรับเป็น on hand on demand ได้นะครับ ไม่ไม่แนะนำให้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง แต่ให้ใช้วิธีผสมผสานนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในภาวะโควิดนี้นะครับ คราวนี้ตัวชี้วัดต่างๆที่ควรรู้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ต้องรู้พวกนั้นนะครับ ท่านไปเช็ค ประเด็น เค พี เอ นะครับ เขาให้ไปเช็คประเด็น เค พี เอ ว่าเราจะ วัดลักษณะพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับสำหรับการวัดผลประเมินผลนะครับ คราวนี้เมื่อวัด เค พี เอ นั้นก็ให้สอดคล้องกับกระบวนการสอนของท่าน ออนไลน์ on demand on hand นะครับ on air พวกนี้ ท่านต้องปรับให้สอดคล้องนะครับและก็สอดรับกับความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครอง ว่าเด็กมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับพร้อมปานกลางไม่พร้อมอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เขาอยากให้เราปรับปรุงนะครับในเรื่องของการวัดผลประเมินผลนะครับแล้วรูปแบบที่เราจะต้องวัดผลเขาเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าให้มีรูปแบบที่หลากหลายนะครับ อาจเป็นการสังเกต สัมภาษณ์ ตรวจการบ้าน นะครับประเมินการปฏิบัติการใช้แฟ้ม สะสมผลงานการสอบ ก็แล้วแต่ว่ามันเป็น เค พี เอ อะไรต่างๆนะครับใช้หลากหลายนะครับใช้รูปแบบที่หลากหลาย นะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วย ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อลดการสัมผัสกับผู้เรียนนะครับ แล้วก็ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ให้มามีส่วนร่วมในการประเมินผู้เรียนนะครับอาจจะเป็นสังเกตพฤติกรรมว่าเด็กเข้าเรียนตลอดไหมอะไรประมาณนี้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยให้คะแนนได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้า เด็กมีปัญหามากก็มีตรวจเยี่ยมบ้านของผู้เรียนเพื่อประเมิน นะครับ ก็มีประเด็นนี้นะครับอันนี้คือรูปแบบและแนวทางในการวัดผลประเมินผลนะครับ ในกรณีที่บางวิชานะครับ <laughs> ฝั่งนี้สังเกตจะมีผู้ปกครองมาด้วยตลอดนะครับในกรณีที่บางวิชานะครับ ที่ที่จำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องนัดนักเรียนมาทำกิจกรรมที่โรงเรียนเขาก็ย้ำว่าทำได้แต่ต้องเป็นกลุ่มเล็กๆไม่ขัดแย้งกับประกาศของสบคนะครับอาจจะเป็นนัดหมายที่โรงเรียน ที่บ้านหรือจุดใดจุดหนึ่งนะครับหรือนะครับเขายกตัวอย่างโรงเรียนอะไรผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้นะครับ ให้เด็กทำโครงงาน เป็นหมู่บ้าน นะครับให้พี่มหกดูแลน้องๆม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งประมาณนี้พี่สอนน้องอะไรก็ว่าไปแล้วก็งานชิ้นนั้นให้คะแนนหลายๆวิชานะครับร่วมกันทั้งหมู่บ้านเลยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบการวัดผลประเมินผลที่ที่เขาเสนอมานะครับคราวนี้การวัดผลนะครับก็สอดคล้องนะครับถ้าเป็นด้านความรู้ก็คือการสอบ สน.พูดย้ำมากว่าด้านสอบด้านวัด K เนี่ยให้ลดลง นะครับให้ลด K ลงนะครับวัดความรู้ให้ลดลงแล้วไปเน้นสองตัวล่างครับด้านทักษะกระบวนการคุณลักษณะพึงประสงค์นะครับพวกนี้ให้ให้ ให้ลดตัวบนลงแล้วมามามาเน้นสองตัวล่างเพิ่มขึ้นนะครับเพราะมันภาวะไม่ปกตินะครับเพราะนั้นก็ฝากคุณครูด้วยนะครับด้านความรู้นะครับถ้าเป็นสอบก็จะเป็นสอบออนไลน์สอบ onsite เอ้ยไม่ใช่ onsite สอบออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับหรือไม่สอบเลยก็ได้นะครับแต่ใช้วิธีการอื่นหาคะแนนให้นักเรียนจากสองตัวล่างก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของวิชานะครับ โดยนะครับโอ้โทษทีนะครับผมหายไปตัวหนึ่งนะครับเพิ่มเติมนะครับ เวลาเก็บคะแนนนะครับ ท่านก็เก็บเป็นหน่วยๆไปเลยนะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ไปเลย ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง
ตอนนี้จะ
ก็สอนจบ เก็บคะแนน ตรวจงานให้คะแนนนะครับ ไม่ต้องมีการสอบกลางภาคปลายภาคก็ได้
ส่วน
ในภาวะนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปกรอกนะครับท่านอาจจะสอนจบหัวข้อหนึ่งนะครับ
เขาให้
สอนหัวข้อหนึ่งแล้วก็อาจจะให้ทำงานนะครับ แล้วคะแนนตัวนั้นไปกรอกแบ่งไปกรอกกลางภาคด้วย แบ่งไปกรอกปลายภาคด้วยได้เลยนะครับสำหรับภาวะนี้เขาให้ยืดหยุ่นได้นะครับ ส่วนสอบปลายภาคยังไม่ได้ปรึกษาท่านผู้อำนวยการนะครับ ว่าจะว่ายังไงนะครับ ก็เอาเป็นว่าลดการสอบลงนะครับและไปเพิ่มด้านอื่นๆแทนนะครับ
ในหนังสือเรียนมันจะอยู่หน้าแปดสิบสี่นะคะแปดสิบสี่
อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางสน.ท่าน
เปิดเลยหน้า เดียวกัน
ได้ให้แนวการวัดผลประเมินผลในช่วงของ
แต่ว่าตรงนี้
ภาวะ การแพร่ระบาดของ covid-19 นะครับ ต่อไปในส่วนของการจัดทำปพห้าบ้างนะครับ การจัดทำปพห้าของโรงเรียนเรานะครับ ปีนี้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือ หนึ่ง เราตัด Naughty School ออกนะครับ แล้วเราใช้โปรแกรมนี้แทนนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้แทนคือ เอ็ม ไอ เอส นะครับ เอ็ม ไอ เอส นะครับ สามารถกรอกได้ตลอดเวลา จะไม่มีการแบ่งก่อนกลางภาคหลังกลางภาคนะครับ แล้วก็วิชาเลือกเสรีก็ทำได้นะครับ ก็คือภาษาสอง เขาสามารถที่จะเข้าทำปพได้เลย ไม่ต้องทำ Excel แล้วก็มากรอกคะแนนอะไรต่างๆนะครับ ส่วนครูวิชาทั่วไปก็สามารถกรอกคะแนนได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ็ม ไอ เอส สร้างหน่วยการเรียนรู้นะครับ ข้อควรระวังของ เอ็ม ไอ เอส คือนะครับ ให้ท่านคุยกันนะครับ ท่านที่สอนวิชาเดียวกันหลายคนนะครับ คุยกันในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างใหญ่นะครับ ของการเก็บคะแนนว่าก่อนกลางภาคหลังกลางภาค เอ้ย คะแนนเก็บทั้งหมด แล้วก็กลางภาคปลายภาคสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ นะครับ จากนั้นเราจะเอาคะแนนก้อนนั้นไปกรอกในอีกโปรแกรมหนึ่ง ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมบังคับนะครับ ก็คือ เอส จี เอส นะครับ เอส จี เอส จะลดลงเหลือแค่สี่ช่องนะครับ ก็คือก่อนกลางภาคช่องหนึ่ง ก็คือเอาจาก เอ็ม ไอ เอส นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวจะตอนนี้จะให้เขา export ออกมาเป็น Excel นะครับ แล้วมันมีโปรแกรมช่วยในการโอนคะแนนจาก Excel เข้า เอส จี เอส โดยที่เราไม่ต้องกรอกนะครับ ก็จะปรับให้เหลือแค่สี่ช่อง คือก่อนกลางภาค กลางภาค หลังกลางภาค และก็ปลายภาค เดี๋ยวตอนนี้ทางโปรแกรมเมอร์กำลังกำลังจะปรับปรับในส่วนของ Excel ที่ Export ออกมานะครับ ก็จะช่วยคุณครูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จำเป็นแล้วล่ะ เราต้องกรอกนะครับ แต่ว่าก็จะลดช่องลงเหลือแค่สี่ช่องนะครับ ก็ขออภัยคุณครูทุกท่านไว้ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับมาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังการขยายผลในครั้งนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ส่วน slope คือความชันนะคะ ความชัน